หมอพึ่งนะคะสัตวแพทย์ประจำคลินิกหมอหมาหมอแมวนะคะวันนี้ รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่เพจคลินิกเล็กๆของเรานะคะจะได้สัมภาษณ์คุณหมอบอยนะคะ คำถามแรกอันนี้เพื่อให้ หัวข้อต่อๆไปเนี่ย เรา คุยกันแล้วมันเข้าใจกันง่ายขึ้นนะคะพึ่งอยากให้พี่บอย พูดถึงประเภทของอาหารในสุนัขและแมวแล้วก็ข้อดีข้อเสียของอาหารแต่ละประเภทแบบคร่าวๆก่อนเลยได้ไหมคะ
ได้ครับผมก็คำถามที่ได้รับมาเนี่ยเป็นคำถามที่ฮิตทุกคำถามเลยแล้วก็สำคัญมากเนาะข้อแรกคำถามแรกตรงนี้เนี่ย ถ้าพูดถึงการแบ่งประเภทของอาหารน้องหมาน้องแมวเนาะถ้าเราไปดูใน เพจหรือในเอกสารทางวิชาการหรือหนังสือต่างๆเนี่ย เขาก็จะแบ่งหลักๆก็คือ ถ้าเมื่อก่อนเนาะจะแบ่งอาหารก็คือเป็นอาหารเม็ด ก็คือเป็น commercial นะครับก็คือเป็นพวกอาหารเม็ด
ค่ะ
อาหารเปียกก็คือพวกที่เราเห็นเจอในลักษณะที่เป็นกระป๋องหรือเป็นซองอันนี้เรียกว่าอาหารเปียกนะครับ ซึ่ง2ตัวนี้อาหารเม็ดจะมี เรียกว่าน้ำอยู่ในปริมาณที่ค่อนข้างจะน้อยอยู่ที่ประมาณ 10% อาหารเปียกเนี่ยก็จะมีน้ำอยู่ในสัดส่วนที่ค่อนข้างจะเยอะก็คือประมาณ 80% ซึ่ง2ตัวนี้เป็น2ตัวที่ เรียกว่าเจ้าของน้องหมาน้องแมวเนี่ยนิยมใช้กันมากที่สุด อีกอันหนึ่งก็จะเป็นเรียกว่า semi moist นะครับ ซึ่งการแบ่งแบบนี้เราจะเจอค่อนข้างจะ ในเอกสารเนี่ยจะเจอค่อนข้างจะเยอะแต่ถ้าโดยปกติผมพี่จะแนะนำนะครับ จะพูดว่าอาหารเดี๋ยวนี้แบ่งเป็นประเภทถ้าให้แบ่งตอนนี้เลยเนาะจะแบ่งเป็นอาหารที่เป็น commercial
โอเคก็คือที่ขายกันทั่วไป
ซึ่งเจ้าของเนี่ย
ค่ะ
ใช่ครับคือเจ้าของสามารถไปเลือกได้เลยครับว่าจะเอา commercial ประเภทไหนอย่างเช่นอาหารเม็ดอาหารเปียกหรือ semi moist ที่พูดไปเมื่อกี้ก็เรียกว่าอยู่ในกลุ่มของ commercial อันที่2ก็คือ home cook
ทำ เอง
home cook ก็คือเจ้าของทำเองที่บ้านครับซึ่งถ้าผ่านการคำนวณที่ดี home cook ก็เป็นอาหารที่ดีได้ แต่โดยปกติแล้วถ้า home cook ด้วยตัวเองเนี่ย อาจจะมีสัดส่วนของสารอาหารที่ไม่ balance เท่าไหร่ อย่างเช่นให้ข้าวคลุกปลาทู ซึ่งสัดส่วนจริงๆแล้วแมวเป็นสัตว์กินเนื้อควรจะได้ปลาทูเยอะๆหรือจะถ้าจะใส่เนื้อไก่ไปก็ไม่ผิดอะไรก็ควรจะได้เนื้อไก่เยอะๆข้าวน้อยๆแต่โดยปกติที่เราจะเจอคือมีข้าวเยอะๆปลาทูน้อยๆไก่น้อยๆหรือบางทีหนักกว่านั้นคือใส่น้ำปลาลงไปด้วย เพื่อ <laughs> เพิ่มความหอมซึ่งอันนี้ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
อันที่3 ก็คือเป็นอาหาร คล้ายๆ home cook ครับแต่ว่าไม่ได้ cook ก็คือเรียกว่าอาหาร BARF ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเขาก็จะย่อจาก Bone and Raw Food นะครับแต่ปัจจุบันก็อาจจะเปลี่ยนเป็น Balance นะครับ and Appropriate Food ประมาณนี้ก็คือเรียกว่าเป็นอาหารที่ดิบและ มีคุณค่าทางสารอาหารที่เหมาะสมซึ่งก็จะตอบโจทย์กับเจ้าของน้องหมาบางกลุ่ม นะครับเพียงแต่ว่าก็ต้องมีข้อควรระวังบางอย่างเท่านั้นเองซึ่งทั้ง3ตัวนี้ดีต่อสุขภาพทุกตัวเลยถ้าให้อย่างเหมาะสม ครับผม
ก็แล้วแต่ว่าสะดวกในการที่จะหาอาหารประเภทไหนมาให้ด้วยเนาะแล้วก็ถ้าเกิดไม่ใช่
ใช่ครับ
commercial ก็อาจจะต้องมีการจัดการสูตรที่ดีนิดนึงเพราะว่าถ้าไม่อย่างนั้นในระยะสั้นคงไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดอย่างที่พี่บอยบอกกินข้าวคลุกปลาทูไปนานๆแมวได้แต่คาร์โบไฮเดรตอะไรเงี้ยในระยะยาวคงไม่ดี นะคะพี่บอย
ใช่ครับ
โอเค
ใช่